แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป My Hero Academia อีกแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็จะมาเอาพวกของพวกเนี่ย ไอการลงดันเวลยี่สิบให้ได้เนี่ย เพราะผมยังไม่ได้เลยนะ แต่เวลเล่นเวลหนึ่งตอนนี้ สำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็ไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเลย ฟาร์มง่ายๆ ไปแบบสบายๆ ชิวๆ แต่ถ้าเกิดคนที่หัวร้อนกับบอสนี่ก็แบบ ก็น่าจะเข้ากับมันได้ยากนิดหน่อยนะ เพราะว่าแบบ การที่เราจะทำนู่นนี่นั่นได้นี่ต้องใช้ความอดทนสูงมาก เพราะบอสมันตายยาก ตายยากมากๆ แล้วบอสมันก็แบบ เหมือนบอสหยบๆ ตอนนี้ผมใช้ Half Hot Half Cold อยู่นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากหรอก แหลกเลย เครื่อง หน้าบ้านก็แบบ เปิดเพลงกันแบบ หน้าบ้านก็แบบเปิดเพลงกันสนุกเลย ไม่สนใจใครเลย เปิดซะดังด้วย เอาจริงๆ คือแบบเปิดนี่เปิดเบาๆ เปิดไม่ถึงแบบเปิดพอ พอให้คนได้ยินได้ก็พอแล้วนี่เปิดซะดังเชียว ต้องปิดประตูนะเนี่ย ถ้าเกิดไม่ปิดนี่แบบ
เข้ามาแล้ว
เสียงนี่จะเต็มเลย แบบ แล้วเสียงรบกวนอาจจะมีนิดหน่อยด้วยนะ
ไว้หน้าบ้านกูนี่แหละ
ทีแบบอยากให้มาหน่อยก็ไม่มา ทีไม่อยากให้มาก็แบบเนี้ยแหละ นะ แต่ก็เปิดทั้งวันอยู่แล้วนี่หว่า ก็ว่าไม่ได้นะ งานของเขานี่หว่า แต่บางทีก็ไม่ใช่เปิดทั้งวันแบบเนี้ย เปิดแล้วพักๆบ้างก็ได้แบบสี่โมงพักเนี้ย เออ มันน่าจะดีหน่อย ไอ้นี้แม่งลอกเปิดทั้งวันเลยชิบหาย แต่ก็ว่าไม่ได้ งานของเขา โดยไปยุ่งอะไรของเขาก็ไม่ได้ เพราะนั้นเราจะทำการฟาร์มไปเรื่อยๆ วันนี้อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะครับ <coughs> สำหรับใครหลายๆคนก็ ชอบอะไรกัน เออใช่ <coughs> อัตราอะไรคอมโบดีนี่อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะ ผมไม่รู้จริงๆ อัตราอะไรที่มัน <coughs> ดีๆ สาย damage อะไรก็ได้อะที่มันแบบไม่ใช่ มันไม่เบาขนาดเนี้ย
อัพสามร้อยแล้วเข้ายี่สิบเจ็ดเนี่ย
เออ มันเกินไปบางที อัพสามร้อยเข้ายี่สิบเจ็ด ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าอะไรดี ยกเว้นวันวัน for all นะ ไอ้นี้รู้อยู่แล้วว่ามันแรงแน่นอน แต่อะไรที่มันหาได้ง่ายๆหน่อยอะ รู้สึกว่าจะเป็นอัตลักษณ์แบบ ลมมั้งอัตลักษณ์ลม มันชาร์จได้ด้วย แต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนแล้วนะ ผมก็ต้องมานั่งฟาร์ม mastery ใหม่อยู่ดี ผมจะขอเรียกมันว่า mastery นะ เกมนี้ก็ฟาร์มง่ายๆ สบายๆไป ฮาร์ฟอร์ฮาร์ฟโคก็เดี๋ยวก็ได้ใช้ให้ดูแหละท่าสุดท้ายอะ skill ตอนบอสนะ ตอนนี้ยังไม่อยากใช้ที แล้วไอ้น้ำแข็งที่ผมแบบ มันเหมือนแบบ มันต้องชาร์จด้วยนะ อย่าลืม ใครที่ใช้แล้วนี่ต้องชาร์จนะ ถ้าเกิดไม่ชาร์จแล้วมันจะ ใกล้มากแล้วก็เบานิดหน่อย ถ้าเกิดชาร์จก็จะไกลไกลชิบหายอย่างเงี้ย แต่มอนก็ไม่ใช่ตายนะ โอ้โห เจ็บ ฟาด พุ่งไปฟาด เอาแล้วก็ใช้ burning ทีเดียว โอ้แช่แข็ง อุ้ย แช่ แช่แข็งซีนู การทำคลิปของผมก็อาจจะไม่มีเพลงหรือว่าอะไรแบบว่าอะไรเหมือนตอนก่อนแล้วนะ ก็จะทำให้คลิปมันดูดีขึ้นเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมทำไปซุปเปอร์มาร์เก็ต ธุรกิจสุดแจ่มที่ใครหลายๆคนชอบชื่นชอบนะครับ
ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นเนี่ยกลับไปดูได้เลยนะครับ
อ่า แต่เกมนี้ก็ทำเอฟเฟกต์มาได้สวยดีเหมือนกันนะ แต่ติดอยู่เรื่องเดียว
ความไกลสูงสุดมันแค่นี้เอง
มันเป็นอะไรแบบ แล้วน้ำแข็งเนี่ย อืม แทบจะก๊อปปี้อันเก่ามาเลยอะ คือมันจะมีน้ำแข็งอยู่สองอันไง คือน้ำแข็งเพียวๆกับน้ำแข็งแบบ น้ำแข็งบวกไฟอย่างเงี้ย ซึ่งผมอยากให้เปลี่ยนไอเนี่ย ไอไอซ์บอลเนี่ย ให้มันเป็นแบบหนามหน่อย ให้มันไม่ใช่แบบ ทื่อๆมาอย่างเงี้ย แต่ก็ถือว่าทำมาดีแล้วนะ แต่แค่แบบอยากให้เปลี่ยนสไตล์หน่อย เพราะว่าแบบมันมาแบบทื่อมากเลย น้ำแข็งแบบของ แต่ถ้าเกิดโดยรวมแล้วก็ยอดเยี่ยม กระเทียมขาดสอง วันนี้ความจริงกะจะมาเล่น All Star นะ แต่ว่า พอดีอยากเล่นในนี้ซะก่อนก็เลย มาเล่น All Star ให้ดูนะครับ ไว้วันหลังก็แล้วกันที่ผมคิดว่าอยากจะลงหรือ
ว่าว่าง
ตอนนี้ก็แบบงานก็ไม่ ก็ไหลมาเทมาเป็นน้ำเลยนะครับ ก็ใกล้สอบกันอีกแล้ว สำหรับใครหลายๆคนที่ชื่นชอบการสอบก็ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อีกไม่นานก็ได้สอบแล้ว โอ้โห สุขดีกันเปล่า
แต่ส่วนสำหรับผมแล้วกูยังไม่ทันได้เรียนเลยจะสอบแล้วตอนเนี้ย
นี่คือท่าห้า อืม โอ้โห แรงจัดๆ อุ้ย โดนแน่ นะครับ กำลังวิก กำลังแบบยืนวิกพื้นอยู่ อุ้ย เฮ้ย อ่า มา ครั้งนี้อาจจะตายก็ได้ ไม่ตายบอกเฮ้ย ฟรีอีกรอบน่าจะตาย แอะ แฮะ จิบ
จิ้ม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  ชอบพากย์คนเดียวจิ้ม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 
มันได้ยากจริงเว้ย มันได้ลำบากจริงๆเลย อาจจะลงดันสัก ยี่สิบนาทีก็พอละ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาที หรือไม่ก็ ยี่สิบห้านาทีอะสูงสุด ไม่เอานานเหมือนเดิมละ แบบ สามสิบนาทีเนี่ยใครมันจะไปดู ตอนนั้นผมก็แบบคิดว่านานๆคนชอบ เพราะว่าตอนเด็กๆผมชอบดูแบบนานๆไง ก็เลยคิดว่าทุกคนจะชอบซะเมื่อไหร่กันล่ะ หน้าบ้านก็เปิดเพลงกันนะ
ชิบหายเลยเนี่ย
โอ้โห เพลงนี่ มันๆกันทั้งนั้น โอ้โห ดังๆ ปิดประตูปิดหน้าต่างก็ยังเข้ามาได้ โอ้ โอ้ยแหลกเนาะ ก็ทนฟังไปนะ ถ้าใคร ถ้าเกิดได้ยินก็ ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยแทนพวกมันด้วยเลยนะครับ สำหรับใครหลายๆคนที่แบบชื่นชอบ My Hero Academia ก็มาเล่นแบบนี้ได้นะ ภาพสวยดี เข้ามาแรกๆ อาจจะแหลกๆหน่อยนะ แบบเวลามาปุ๊บก็จะกระตุกกระตุกหน่อย ไม่รู้เป็นหาอะไรนะตอนนี้ เออ จิ้ม เอ้ย จิ้ม จิ้มซีหนู เออ นั่นแหละ ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย ลูกน้อยนี่ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เจ็บ
เบิร์น ไฟเบส ไฟบลัสเหรอ น้ำแข็ง แต่ความจริงแล้วนี่ ก็ดีแล้วนะ ความจริงแค่นี้ก็ดีแล้ว แต่เกิดพวกคุมทิศทางได้เหมือนในบล็อกคุณนี่มันจะดีมากๆ เอาแบบภูเขาน้ำแข็งเลยอย่างเงี้ย แบบหันหน้าไปไหนก็ภูเขาขึ้นอย่างเงี้ย เออแบบกดค้างแล้วก็แบบหันฟุบฟับฟุบฟับฟับนะ ภูเขาก็จะขึ้นมาทางที่เราหัน แบบนั้นมันจะ so epic เลยแหละ ฮาร์พอตฮาร์โพกับไอซ์นี่จะเป็น ที่
จ้องจับ
ที่เป็นติดตามสำหรับใครหลายๆคนเลยถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าแบบเวลา พี วี พี อย่างเงี้ย คนมาทางไหนกูไม่รู้กูสาดไว้ก่อน แน่นอนมันต้องโดนซะบ้างนิดหนึ่ง แบบเนี้ย ปึ้ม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 อย่างน้อยมันก็ต้องโดนหน่อย
โดนสักดอกสองดอก
อย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดเป็นแบบพวกมอนแบบเนี่ย พวกแบบมอนโง่ๆเดินมาหลายๆตัวเงี้ย ก็ปกป้องตัวเองโดยการ ไอซ์วอลปึ้มเงี้ย แล้วก็มันก็จะหันไปโอ๊ย อื้อหือ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีไฟเบรส ถ้าไม่มีไฟบลัสนี่ตอนนี้ตายไปแล้ว อืมแต่แอนิเมชันก็ใช้ได้นะ เท่พอสมควร แต่ตอนนั้นที่ผมมานี่รู้สึกว่าจะเล่นอยู่ร้อยคนมั้ง แต่พอแบบ อัปเดตที่ดีขึ้นปุ๊บเล่นเป็นหมื่นเลย นานิ่งกันเป็นแถบ เป็นไรตายพวกลุง ฮะ ลุง อุ้ย ไอ้โลนก็ตายตาม ว่าแล้วมันต้อง ดาดใหม่สิท่า เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เออ วันนี้ไม่มีอะไรตลกตลกพูดเลยเว้ย แต่วันนี้มีแค่นี้แหละ มานั่ง ลงดัน เอ๊ะ ว่าแต่การที่เราจะลงดันแล้วแบบได้มานี่ทำกันยังไงวะ ลงแบบกี่รอบนะผมเห็นคนมีเยอะมากเลย แต่กูยังไม่มีเลยอ่ะ เออ ยังไม่มีเลย แล้วมันแบบฟาร์มบอสน่าจะดีด้วย เพราะว่าเวลาตีแล้วบอสติดน้ำแข็งเงี้ย เออ มันน่าจะดีเว้ย เพราะตอนนี้ผมติดปัญหาสู้บอสไม่ได้ เพราะว่าบอสมันวิ่งแบบโคตรไวเลย ไอ้ถ้อยเสีย ไอ้ถ้อยเสียติดขาเนี่ย วิ่งยังไว แล้วมันก็แบบโดดหลบพิ้วชิบเป่งเลยแบบ skill แทบไม่โดนเลย skill นี่คือแบบว้าวว้าวแทบ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นไง เหลือไหมล่ะ โดนแล้ว skill มันแอนิเมชันมันเท่แล้วก็มันจะเท่แต่ก็มีข้อเสียนะ ยิ่งเท่มันจะยิ่ง delay เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเลือกแบบไม่เท่เรามันก็จะแบบ มันก็จะแบบมาไวแต่ไม่ค่อยเท่ แต่ถ้าเกิดมาเราต้องการเท่แล้วก็ มันก็จะช้าแบบนี้แหละ เพื่อ อะไรนะ เป็นท่า pose ที่แบบสุดยอดไง เช่น Ice Ball เงี้ย ก็ต้องแบบคือกดแล้วต้องชาร์จหน่อยนะ ถ้าเกิดกดแล้วปล่อยเลยนี่แม่งไม่ออกจริงๆนะ ก็จะมีแต่ตามแล้วแต่ขนาดของมัน แต่ใหญ่สุดนี่ก็น่าจะตอนนี้น่าจะใหญ่สุดละ ปึ๊บ ปุ้ม ไม่ใหญ่ ยังไม่ใหญ่สุดทีมีก้อนหนึ่ง รู้สึกว่า Half Hot Half Cold เนี่ยใช้น้ำแข็งได้แบบดีกว่าไอ้พวกไอซ์ธรรมดานะ เพราะว่า จากจากการที่ผมสังเกตแล้วนี่ไอซ์ธรรมดานี่มันต้องแบบรอนานมาก รอมาสิบปีมันจะดีมันจะแบบรีให้เราครั้งสักสองสามครั้ง โอ้เนี่ยนี่คือใหญ่สุดละ โอ้โหยังไม่ตาย อือหือต้องเป็นอย่างนี้ นี่ wave ที่เก้าผ่านไปแล้ว ก็ wave ที่สิบต่อ โอ้โห ดีจริงๆ แล้วบอสมันจะเกิดตรงกลาง ถ้าเราหนีไม่ทันแล้วก็ตายเงี้ย โอ้เฮมันเกิดแล้ว โอ้โห มันเจอตัวเราแล้ว อ่ะไม่เป็นไร เราเผามันกับพวกมันเลยดีกว่า กด skill ห้า แล้วก็ทำการแช่พวกมัน แล้วก็ไปตายในนรกซะ อืม อ๋อโอ้โหโดนแช่แน่ เออไม่ ฉันก็ เออไม่ใช่ มัน นครนครน้ำเน่า เออตายสักที เด้งอ่านั่นว่าละ แฮะ ดาบ easy กูได้มีดอีกละ นี่มีดมีดทำหายเบาใช่ไหมแล้วก็ไม่มี skill ติดตัวด้วย แต่ก็ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆคนที่แบบได้นี่ก็โชคดีมากเลยนะเนี่ย หรือว่ามาเล่นด่าน Impossible จนแบบได้มาวะ เพราะโอกาสได้นี่ก็เยอะอยู่นะแต่ว่า ไม่เอาดีกว่าเล่นด่านเงี้ยแหละ สักวันเดี๋ยวก็ต้องได้
สักวันเด็กก็ต้องได้
สักวัน จะได้แต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ หรือว่าคนมันแต่ผมก็เห็นว่าคนเวลเท่าๆผมเนี่ยก็จะมีกันหมดแล้วนะ แต่มีกู้เนี่ยไม่มีเพราะว่าผมเห็นว่าแบบมีคนมาช่วยผมตีบอสก็จับแต่ดาบน้ำแข็งอะ คือแบบเหมือนได้ง่ายมากอะแต่ว่าพอมาหามันแบบ แทบจะหัวปั่นเลย อ่ะก็ไปสีหนู ไม่มีใครอยากไปกับเราเราต้องไปเอง ช่วยสักนิดเอา ไม่อยากให้เราช่วยหรอ เออนั่นแหละ ตอนนี้ผมชอบเลยนะไอ Super Strong มากเลยไม่รู้เพราะอะไร โอ้โหกว่าจะไปเนาะดีเลยนานที่เหม็ง รอ แต่ว่าตอนนี้มันก็แบบเป็นการรอธรรมดานะไม่ใช่ว่ามันจะรีมันจะแบบโหลด map ให้เรานะซึ่งโหลด map ก็ต้องรออีกรอบหนึ่ง มันก็จะ lag นิดหน่อยนะตอนเข้ามา แต่พอ wave ที่หนึ่ง wave ที่สองไปปุ๊บมันก็จะลื่นเองแหละ อืมต้องอย่างนี้ ฟึบโอ้ไม่โดน อย่างน้อยมันก็ตายแล้ววะ แฮะ มา หน้าบ้านก็สุดยอดจริงๆเพลง ยังมัน ถ้าเพื่อนผมมาอยู่ที่บ้านผมนี่ตอนนี้นี่โยกหัวกันหมดแล้วนะครับ แล้วแทนที่บ้านกูจะเงียบๆนะครับกลายเป็นแบบโอ้โห มาเพิ่มพวกป้าเพิ่มอีกตัว อุ้ย แทนที่ว่าจะมาเล่นเกมหรือว่าทำอะไรกันนะมันไม่มาแล้วมันมานั่งฟังเพลงหน้าบ้านนี่แหละ ซึ่งบอกเลยว่า น่ารำคาญเลยแต่ว่าก็เป็นงานของเขา ห้ามเขาก็ไม่ได้ เขาไม่ได้เปิดเพื่อแบบมารบกวนเราแต่เขาเปิดเพื่อหาเพื่อทำมาหากินแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกมันก็ไม่ได้เปิดทั้งวันทั้งคืนน่ะทั้งวันน่ะตอนกูนอนก็เปิดไงไม่ได้หรอก ก็เปิดแค่ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนนู่นตอนนี้ตอนนั่นแล้วก็แบบ อันนั้นมาแล้วก็แบบปิดบ้างก็ตอนกลางคืนนี่ก็จะเงียบเหงาเลยนะซึ่งเป็นตอนที่ผมไม่ทำคลิปอยู่แล้ว เพราะว่าระหว่างตัดต่อนี่กูคงไม่นอนตีหนึ่งหรอกมั้ง เพราะว่าตอนนี้กูยังเป็นเด็กอยู่ นอนตีหนึ่งไม่ได้ เดี๋ยวกูตายเอา เดี๋ยวขอบตาดำขึ้นมาทำไง ใช่ไหม ก็ต้องขอ อ่า ทักทายสวัสดีปีใหม่กันให้หลังไปแบบสิบ สิบกว่าวันแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะเล่ารอเดือนที่สองอยู่นะครับ วันที่สิบสี่ กูรู้ กูเป็นได้แค่ stalker ผู้แอบส่อง แอบส่องคนจูจีดูดีกันนะครับเอาเนี่ยความสุขจริงๆเลย เฮ้ย โรงเรียนเก่ากูนี่ แทบจะทั้งโรงเรียน กูนี่แบบไม่ต้องแอบส่องรักเห็นทั้งโรงเรียนเลย และเป็นวันที่แบบว่าไม่ค่อยมีเรียนด้วย เป็นวันบอกรัก กูนี่แห้งเลย แห้งทะเล กูเนี่ยทะเลทรายเลยวันนั้น เพื่อนกูแม่งปลาดิบ บางคนเนี่ยโดงดิบดิบชื้นเลยแหละ
กูแห้ง
ยิ่งกว่าทะเลทราย เพื่อนผมก็มีบางคนอะแห้งเหมือนกัน แต่หานั้นไม่ค่อยจะแบบทักคนเท่าไหร่ หน้ามันโคตรเหมือนไอ้ผู้ใช้ฮับฮอตฮับโคเลยใช่ไหม หน้ามันนิ่งๆ ตัวก็แบบ ตัวก็ไม่ได้ล่ำหรอก แต่ว่าหุ่นมันดี แต่หน้ามันแบบเหมือนสีหน้าของคนแบบไม่มีอารมณ์เลยอะ แต่ว่าพอมันมาอยู่กับผม ยิ้มทั้งวันเลยอะ ดูดเล่นน่าจะเล่นสมุนไพรมา แต่เก็บอาการไว้ เจอผมปุ๊บเก็บไม่ไหว เอาซะเอ๋อเลย อ่า หน้าบ้านเปิดเพลงแล้วดังมาก อื้อหือ น่าจะโยกหัวสักนิด สักสองสามที นี่ผมลงดันไม่ต่ำกว่าสิบยี่สิบรอบแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เลย หรือว่าคนแบบเล่นแต่ด่าน Impossible วะ ถึงได้ขึ้นมา แต่ว่าถ้าเกิดผมเล่นด่านนั้นก็น่าจะนานพอสมควรเลยว่าจะชนะ ก็เล่นด่านกระจอกกระจอกงอกง่อยไปก่อนก็แล้วกัน ไม่นานเดี๋ยวผมก็ทำ intro ใหม่เอง เดี๋ยวถ้าเกิดมาเล่น map พวก My Hero ก็จะทำ intro แบบแบบนึง เล่น map สเพเหระนู่นนี่นั่นก็เอาแบบปกติม่วงๆไปก่อน แต่ถ้าเกิดทำ intro แบบอ่า My Hero นี่ก็ต้องแบบโคตรลงทุนในการฟาร์มเลย ไปเอา skill นู่น skill นี่หยิบนั่นหยิบนู่นมา แต่ตอนนี้ขอเป็นของโทโดโรกิก่อนก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่มาสุขสันต์วันสุขสันต์วันวาเลนไทน์ไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดถึงวันวาเลนไทน์จริงๆแล้วกูลงคลิปกูลืมแง่มๆเลย ขนาดวันครูกูยังลืมเลยเนี่ย เมื่อวานรู้สึกเป็นวันครูมั้ง เพิ่งมารู้ตอนเที่ยง เขาส่งเขาส่งเพลงอะไรนะ แบบเป็นเพลงแบบ ที่มันร้องกันอะเพื่อสรรเสริญครูสักอย่างนี่แหละ ผมไม่ได้ส่งเลย จนจนถึงพ่อผมมาบอกนี่แหละ ผมเลยเฮ้ยจริงเหรอวันนี้วันครูจริงเหรอเออพอบอกแล้วยังจะแบบ
วันนี้วันครูจริงเหรอ
ผมไม่รู้เลยเลยเว้ยผมแบบโง่ๆซื่อๆเข้าห้องมาแล้วก็นั่ง ฟาร์มไปฟาร์มมาพ่อบอก
เฮ้ยวันนี้วันครูอย่าลืมส่งวิดีโอนี้ให้ครูอย่าลืมส่งวิดีโอนี้ให้ครูที่เท่าที่จะทำได้
ผมนี่หันควับเลย วันครูอ่ะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือเพื่อนกูนี่ส่งให้กันไปหมดแล้วมีกูอยู่คนเดียวนี่ยังไม่ได้ส่ง เฮ้ย เป็นไง หล่อเฟี้ยวกระเจียวขาดสอง อุ้ย อย่าเข้ามา เอาละไหม้ไปซะ จงมอดไหม้ไม่ใช่ นั่นมันวันพันแมนเดอะสตรองเกิด อึ๊บกำแพงน้ำแข็งสูงที่สุด ยังไม่ถึงห้าเซน เออ กองไฟห้าเมตร เออ สไลด์น้ำแข็งด้วยความเท่ขอร้องเถอะได้สักที โอ้โหมีดโอ้โหชอบมากเลยมีด มีดที่ถือเป็นของระดับ Legendary ที่กูได้มาตลอดทุกๆการเข้า อ่ะแล้วนี่ก็จะเป็นการลงดันครั้งสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งก่อนที่ผมจะปิดคลิปก็จะลงอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ได้ก็ ก็ค่อยมาใหม่นะครับ จะลงจนกว่าจะได้เอาป้าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวคนแบบเบื่อเอา My Hero Academia ชึบชึบชับชึบวันนี้ไม่มีอะไรเลยนะมีแต่มาลงดันอย่างเดียว ลงคนเดียวด้วยฮะหล่อจริงเลย หน้าบ้านก็เปิดเพลงอีกจะเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ เลยหยุดพูดแทบไม่ได้เลยเนี่ย จะเข้าไปนี่จบเลยกู เหลือง มีเหลืองลอยมาเลย ขอร้องเธอปิดเพลงหน่อย มีเหลืองเนี่ยลอยมาโอ้ เดี๋ยวช่อง YouTube ปามีเหลืองเข้าบ้านกู เดี๋ยว YouTube บอก
มีเพลงหมามีเหลืองเข้าบ้านมัน
แล้วช่องกูก็ค่อยๆหายไปนะหายไปหายไป แล้วก็สำหรับช่อง Foy Boy หรือว่า Forever Thailand หรือตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อ อ่านอะไรนะ จำไม่ได้ละอะไรหมื่นดารานี่แหละ หมื่นดาราดิเออจำไม่ได้ละ เอาชื่อตัวเองมาใส่เฉยๆเลยลืมชื่อเพื่อนนะบอกแล้วเคยบอกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วตอน ปิดเทอมที่ยังไม่เปิดที่ยังไม่เปิดเรียนนะผมเป็นคนขี้ลืม ผมจำได้ นะฮะจำได้อยู่เรื่องเดียวนี่แหละเคยบอกไปแค่เนี้ยแล้วที่เหลือก็ลืมหมดทุกอย่างนะครับ อ่าเป็นไง โอ้โห เพลงมันมาก น่าจะโยกหัวสักสามที หนวกหูได้ใจเลย เพื่อนกูที่ชอบจะเป่งเลย ส่วนผมน่ะเหรอ พอเพื่อนเปิดเพลงปุ๊บ แน่นอนอยู่แล้ว ออกห้อง ครูครับ อย่าไปเข้าห้องน้ำครับ แล้วกูก็ไม่เข้าเลยคาบนั้น เฮ้ รักเพลงจริงเลยกู แต่พอเพลงแบบเพลงอังกฤษกูก็นั่งฟังนะ ฟังเพลงเหมือนกัน แต่แบบเพลงไทยเนี่ย ครับก็จะไปเข้าห้องน้ำครับ แล้วกูก็หายไปเลยคาบนั้น บางทีโรงเรียนเก่าก็แบบมีการเปิดเพลงรีแลกซ์บ้าง แต่สิ่งที่เพื่อนกูเลือกก็คือเพลงพวกเนี้ย ก็แบบมันเป็นอย่างเงี้ยไง ก็เลยแบบทำให้แบบ มันแบบอะไรนะ หน้าอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เลยแบบ อืม คิดคิดว่าเพื่อน จะเอาไงกับกูเนี่ย สุดท้ายเพื่อนก็แบบไม่ติดเพลงอังกฤษเลยนะ แบบถามผมถามผมซะด้วยซ้ำว่า นี่ทำไมมึงชอบชอบฟังเพลงอังกฤษจังแวะ ผมนี่ก็ทำหน้าเซอร์เลยนะ อ่ะแล้วกูจะตอบยังไงเนี่ย ก็ไม่รู้ว่า feel มันมาทำไง มันจะมันจะตอบไงเนี่ย โอ้โห เพลงนี้ก็รู้สึกว่าจะดังขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ ตอนแรกๆก็เบา ตอนนี้มันเริ่มจะเข้าหูแบบมันจะเข้าไมค์กูหรือยังเนี่ย แต่เบาขนาดนี้น่าจะไม่เข้าแล้วมั้งนะ ไม่เข้าเด้อ ขอร้องไม่เข้าเด้อ ไมค์กูไม่ได้รับเสียงได้ดีขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดรับเสียงได้ดีขนาดนั้นแล้วก็บะหมี่เข้าบ้านกูแน่ คลิปนั้นจะเป็นคลิปที่มีบะหมี่ครั้งแรก และคลิปนั้นก็คือคลิปนี้ด้วย หน้าบ้านก็เปิดเพลงกันชิบหายเลย ถ้าเกิดตอน ถ้าเกิดตอนเช้านี่ก็ไม่มีเพลงนะ นั่นแหละเป็นช่วงที่ผมอยากจะทำคลิปมาก แต่ว่า ผมทำไม่ได้เพราะผมติดงาน ติดนู่น ติดนี่ ติดนั่น แล้วก็ทำได้แค่ตอนเย็นนะ ซึ่งเพลงมันก็แน่นอนอยู่แล้ว มันจะชอบเปิดกันตอนนี้แหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อกี้ก็เลยเงียบไปเลยนะครับ อุ้ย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 เกิน อุ้ยอุ้ยเกินไป เกินไป อุ้ยอุ้ยเกิน อุ้ยมากันขนาดนี้กูไม่ตายแล้วเนี่ย เอาล่ะนี่ก็เป็นเว็บที่เก้าแล้วนะ ก็จะทำการก็ใกล้จะปิดคลิปแล้ว โอ้โห นานไป โอ้ เราจะรีบจบให้เร็วที่สุดที่ทำได้ เฮ้ย มอนเร็วๆดิ เราจะรีบจบ เพราะถ้าเกิดไม่อยากให้เกินสามสิบนาที เดี๋ยวคนมันจะแห้งเอา แล้วก็กับเพลงหน้าบ้านที่สุดเพลียด้วย ยิ่งฟังเหมือนยิ่งได้กินยาพารา กินแล้วเพลีย โอ้ อุ้ยติดไฟไม่ตาย โอ้ ใคร นี่มันยอดมนุษย์ชัดๆนี่หว่า ฮึบ เออ เผาอาจบด่านที่เก้าแล้วไปด่านที่สิบ นาทีนึงก็น่าจะจบแล้วมั้งด่านที่สิบเนี่ย ง่ายๆ แล้วก็เป็นการกล่าวปิดคลิป อุ้ยเกิน อุ้ยพุ่งเข้ามากันอย่างนี้เลยเหรอ เออ นั่นแหละ อุ้ย โอ้โห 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 เออ หน้านิ่ง แต่ไม่เป็นไรมีอีกสามชีวิต โอ้ยยังไงก็จบได้ โอ้โห กลางกันอย่างนี้ก็ตายสิ ไอ้ชิบหาย โอ้โห กูตายเนี่ยมันเลยไม่น่าผ่านแล้วว่ะ ฮึบ อือหือ จะเสีย ไอ้นี้ก็ไม่ ไม่บอก ไม่คิดละ ไม่คิดมากละ จะเสียก็เสียไปเลย กะจะแบบลบทีเดียวให้หมด โอ้โห นี่กูโดนยำซะเละเลย เอาละ น้ำแข็งขึ้น แล้วก็ตามด้วยการปิดฉาก แล้วก็ตามด้วยหมัดโง่ๆ แล้วมันก็หน้านิ่ง หน้านิ่งไม่ไหวติงเลยเมื่อกี้ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ โอ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็จะมาลงดันกันแค่นี้แหละ เอาเซิร์ฟเซิร์ฟห้ารอบเอง สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ กับโอ้โห คนนอนหน้านิ่งอยู่ตรงนี้ สำหรับวันนี้แล้วขอไว้เพียงเท่านี้ ไปละ อย่าลืมกดซับกดอะไรเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เผื่อจะได้ทำคลิปต่อแบบไวขึ้นอย่างเงี้ย เออ ไปได้ก็ได้นะ เผื่อโชคดี เผื่อความโชคดีจะมา เออ ไม่เกี่ยวละ อ่า พูดความทำเพลงมากละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากละ ขอฝากคลิปนี้เลย บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ